สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ตอนนี้ของวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก แล้วเนาะ เพนกะมาทักทาย เอฟ ซี ตอนเช้าเนาะค่ะ ว่าเป็นจังใดแน่เนาะ เอฟ ซี ทางช่อง มีคนถูก รัฐบาลไทยบ่เนาะเมื่อวานนี้เนาะคำแพงเห็นหยังอยู่ลูก สวัสดีจ้าก่อนลูก คำแพง เอาสวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อน ไหนไหนสวัสดีจ้าสวยๆเร็ว เร็ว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 สวัสดีจ้า กินหยังกินข้าวหลามติ ไหนไหนข้าวหลามหนูอยู่ไหน ข้าวหลามอยู่ไหน เอามาให้ เอฟ ซี กินด้วย เร็ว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 ข้าวหลามอยู่ไหนหืมเมื่อวานนี้เพนเจ็บเลย ไม่ถูกเลย เสียดายมากสี่เก้าไปออกเลขท้ายสามตัวเนาะลอตเตอรี่มีแค่เจ็ดสี่เก้าศูนย์สี่เก้าห้าสี่เก้าหกสี่เก้ามีหมดเลย ไม่มีแค่แปดสี่เก้าเนาะลอตเตอรี่เนาะอ้ายเปิดไฟให้แน่เอาเปิดแล้วบ่คือมืดแท้คำแพงเป็นน้ำคำแพงดำบ่คำแพงอีหลาดำบ่ <laughs> ยาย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 ไอ้ไอ้ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะไปไปห้าไปขอฮานอยแนวทางฮานอยของพ่อประหัตให้ เอฟ ซี ทางช่องก่อนคำแพงคำแพงคำแพงจ๋าจ๋าเร็วลูกจ๋าทุจ้าปูเร็วทุจ้าปูเร็วเร็วเอาอย่าไปกวนปูสิให้มาแม่มาแม่
มานี่เลย
นั่น
แพง
ไปหาปูเร็ว
มานี่เลย
ปูมาหาเอานั่นอ๋อเห็นปูก็แล่นเลยแหละ
มานี่เลย
มีจักเทีย
มันจะค้นหายังอีกวะ
ให้เล่นตู้มาแม่มาแม่
มามามา
ฮะโอ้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 ย่านปูสิเอาเอาเอาบ่
มาให้ปู่หอมหน่อยเร็ว ให้ปู่หอมหน่อยเร็ว
พี่ปูหน่อยปะ
เอาไปหาปูเลย
หอมหน่อยครับ
เอาหุ่นถอย
หอมหน่อยครับ
เอาถอย
หอมหน่อยครับ ให้ปู่หอมหน่อยครับ
ถอย
อืมไปกับกูไหม
ให้ปู่หอมหน่อยครับ
เอาปูเอาเลย ปูเอาคำแพงไปเลย
เดี๋ยวปู่หอมไปส่งโรงเรียนไปอยู่กับครูลุงเลย ไปไหม
ไป
งอแงเก่งโพดดื้อ
ไปเที่ยวกูเลย
ไปอยู่ลูกติดครูลุงเลย
โพด
ทุ่งนาเลยปะไปเที่ยวกับกูทุ่งนาเลยปะ
ยิ้ม
มาหาปู่เลยมาหอมหน่อย
เอาเลยปูเอาไปเลย
ให้หอมที่ไหน
เอามาหอมเข้า
เออ หอมพอ
หอมปู่สิว่าหอมปู่สิ
ไปหอมปูหน่อย
ว่าว่าว่าไก่เลย
หอม
หอมปู่หน่อยหอมปู่หน่อยเฮ้ยนี่อะไร
นี่
ย่านแต่ปูสิเอา
นี่บอกบอกไปแล้ว
เอาบาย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 ปูเร็ว
ไปแล้ว
ปู่ทำไมปู่ไม่ได้ว่าอะไรปู่พูดอย่างเฉย
เบิ้งกูไปแล้วคนไหนไป
พูดไปแล้วมะ เมื่อวานนี้ฮานอยเข้าบ่
เข้าที่ตัวรุ่นจับคู่ไม่เข้าสองวันแล้วเนี่ย
อืมเข้าแต่ตัวลูกลูด
ลูกหนึ่งกับสี่เมื่อวานเนี่ยให้หนึ่งสี่ออกหนึ่งสาม
บ่
ให้สี่สองออกสี่สามโอ้เสียดายมากเลยนะ
อืม แม่นอยู่ กะอัน ของยายขวัญก็เข้าหนึ่งสามเข้าตัวรอง
ให้หนึ่งสี่ออกหนึ่งสามเมื่อวานเนี่ย
ยายขวัญวันนี้ไม่เห็นเลยไปไหนก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาหน่อยให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ ไม่เห็นยายขวัญเลยค่ะเอฟ
เมื่อวานไม่เข้าเลย
ซี ว่าจะไปขอแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซีทางช่องไม่รู้ว่าไปไหน
ให้สี่หกออกหกสามก็มีโอ้โหตายแล้ว
ไหน
เมื่อวานนี่ยังไงหนึ่งกับสี่
อืม
ให้สี่หกออกหกสามให้สี่สอง ออกสี่สามให้หนึ่งสี่ออกหนึ่งสามเห็นไหมเนี่ย
อืม แม่นอยู่
เมื่อวานนี้เนี่ย
แต่แต่ว่าเขาตัวรูดอยู่เนาะ
เข้าอยู่แต่จับคู่ไม่เข้าสองวันแล้วเนี่ย
ตัวรูดจับคู่ไม่จับคู่ไม่เข้าสองวันแล้ว จับคู่บ่เข้าสองมือแล้วมื้อนี้แก้มือเด้อนะแก้มือ
วันนี้ หวังว่าจะเข้าจังวันนี้นะ
วันนี้แก้มือให้ เอฟ ซี ด้วยนะคุณประหัต
เอานั่นแหละวันนี้ อย่างลูก
นี่ตัวไหนตัวไหน
ที่ตัวใดอ่ะ หืมสองแปด คำแพงสี่สองแปดครับ
เอาถูกบ่คันถูกซี่อีกซี่ซี่
คำแพงสี่สองแปด
ถูกเอาตัวไหน
ตัวไหน หืม
ซี่ซี่หน่อย
ชี้ให้พ่อหน่อยเนาะตัวไหน เอา เอาหนึ่งเก่า เอาหนึ่งเก่ากับสองแปด
อ๋อหนึ่งเก้า เฮ้
เอ๊เก่งมากเลย
ยเก่งมากเลย
เก่งมากเลยนะ
อ่ะตบมือตบมือให้ตัวเองด้วย คำแพง อ๋อเอาชี้อีกบอก จะชี้อีกบอก
เก่งมากเลยนะ
นี่ค่ะ ฮานอยพหัส channel วันนี้ได้มาแล้วกับมี วิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะ
ของปู่เข้าเข้าเมื่อวานเนี่ย
วันนี้ของปู่เข้าบ่
ของปู่สี่ศูนย์เข้าสามหนึ่งหนึ่งสาม
เออเข้าสามหนึ่งนะเมียนอยู่
เข้าอันเดียว
เข้าอันเดียวเข้าน้อยเดียว
ใช่
ของยายขวัญก็เข้าน้อยเดียวหนึ่งสามตรงตรง นี่ค่ะ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ ฮานอยวันนี้ของพี่ประหันเนาะ
ทั้งสี่
วันที่สิบแปดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ วิ่งลูดหนึ่งกับสองจับคู่ให้ที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ แล้วก็สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ เอฟ ซี เน้นที่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็สองแปดเนาะค่ะ นี่ค่ะตามนี้เด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่ประหัสว่ามื้อนี้แก้มือไหมเนาะ
วันนี้เข้าแน่นอนวันนี้นะ
จับคู่ วันนี้เข้าแน่นอนพี่ประหัสบอกว่าวันนี้เข้าแน่นอนเนาะ จับคู่ไม่เข้ามาให้มามา จับคู่มาให้สองมือบ่เข้าเนาะค่ะ วันนี้เข้าแน่นอนเนาะพี่ประหัสแต่ว่าตัววิ่งตัวลูดเข้าดีเนาะเข้าทุกวันค่ะ
กำแพง
ถ้าผู้ใดเล่นวิ่งเล่นลูดเนาะก็อาจจะได้ได้เนาะ แต่ว่าก็จะใส่ทุนหลายแน่จักหน่อยเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เบิ่งเอาค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ก็ ไปเข้านอย วี ไอ พี เนาะนอยปกติเข้าแค่ตัวรูดเนาะหกเนาะค่ะ ถ้าตัวรูดหก
ก็ดูที่อะไรตัวอะไรตัวอะไรไดโนเสาร์อืมไดโนเสาร์
มันออกหกห้ามันบ่ไอ
ใช่สุดท้ายหกห้าหกเก้าเลย
หกห้าหกเก้าเนาะ
หกมาทั้งมาหกมาทั้งสี่
หกมัดทั้งสามนอยเลย
สี่หน่อยเลย
สี่นอยเลยเนาะตั้งแต่นอยอันเฉพาะกิจแมน
หก โดยเฉพาะกิจใช่ อ่า
ค่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับสองเด้อค่ะจับคู่ให้ที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ
เออ
ตามหน้าตามนี้เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ เอฟ ซี สุดท้ายเพ่นก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ
อย่าง
เฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องเด้อค่ะ ขอให้แตกทั้งสามน้อยเด้อมื้อนี้เด้อถ้าทำไม่ได้ เดี๋ยวให้คำแพงดึงหูยานเลยถ้าคำแพงอ่ะดึงหูดึงหูอ่า
เก่งหลายกูมือนี่
ดึงหูดึงหูเออดึงมือดึงดึง
เย้ย
เออดึงแห้งๆอ่ะตาหวานทำตาหวานหน่อย
ไหนไหนตะวันตะวันในตะวันตะวัน ตะวันกันดอกตะวันก่อน
เอาจมูกอันนั้นจม
จมููก
กปากปากอยู่ไหน
ในตาในตาในตา
เอา ตาเอาผู้หนึ่งถามปากผู้หนึ่งถามตางงเลย <laughs> หัว
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะนับนับเลขหน่อย
เก่งเลย หนึ่งไงหนึ่งนับเลขก่อนแบบหนึ่ง
นับเลขหนึ่งสอง
สอง
อี เก่งมากเลยคำแพง เริ่มอารมณ์ดี เริ่มอารมณ์กลับคืนมาแล้วเนาะหลังจากสองวันหลังเนาะอารมณ์เพิ่นหงุดหงิดเนาะเพราะว่าบ่ได้กินนมเพิ่นยังคิดฮอดนมอยู่เพิ่นเลยอารมณ์เสียสองวันสามวันมาเนาะมาเริ่มอารมณ์กลับคืนมาแล้ว อารมณ์ดีเพิ่นเริ่มกลับคืนมาแล้วค่ะ เอฟ ซี คำแพงน้อยหย่านมได้แล้ว แต่อารมณ์ก็อาจนิสัยก็จะเปลี่ยนไปแหน่จักหน่อยเนาะจะเป็นคน อ่าเว้าอ่านเอา
หนึ่ง
อยากได้หยังละให้ได้เนาะคำแพง
อ่ะตึง เป็นใจ
เอาแต่ใจ ตั้งแต่หย่านมมานี่
อัพ
คันอยากไปก็ให้ได้ไปคันบ่ได้ไปแล้วก็ฮ้อง
อัพ
อ่ะยิ้มหวานก่อนลูก
นี่หมายไปเลย
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณจ้า เอาขอบคุณจ้า
เออผมงามเท่
เอ อขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์จ้า
เอา
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้คำแพงทุกๆวันนะขอบคุณหลายๆค่ะนะ
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ยคำแพงขอบคุณ เอฟ ซี นะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะนะคะ ที่เขามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้น้องคำแพงแล้วก็แม่เพนทุกวันนะคะคลิปนี้เพ่นก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆ ปังๆรวยๆกันยกช่องเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ